ต่อมานะครับ การบ้าน 6 ข้อที่ 2 นะครับ ก็คล้ายๆข้อแรกครับ คือข้อนี้จะมีแค่แรม 8K 1 ตัวครับ แล้วก็มี LED 7 segment แล้วก็คีย์บอร์ดครับ ก็มาอย่างแรกก็เข้าที่ 373 ครับ ตัวแปลง D0 ไป A ครับ ก็เข้าที่ขาพอร์ต A นะครับ เข้ามาที่ D0 ครับ ก็กลายเป็น D0 ถึง D7 ครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นขา ALE ครับ ต่อเข้ากับบอร์ดครับ พอออก A ก็ไปเข้าที่ A0 ถึง A12 ครับ เพราะว่านี่เป็นแรม 8K นะครับ ถึงมีแค่ 12 แล้วก็จะมีทั้งขา write ขา read ครับ อันนี้ก็เป็น D0 ถึง D7 ครับ ต่อมาก็เป็น138 decoder นะครับ ของตัวแรมนะครับ ก็จะเข้า A13 ถึง A15 ครับ แล้วก็มี V0 ก็ออกไปที่ขา CE ของแรม 8K ครับ แล้วก็ Y4 ก็เข้ามาที่ขา E3 กับ E3 ของตัว 7 segment กับของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ต่อมาดูของตัว LED กับตัว 7 segment ครับ ก็จะมีขา A0 ถึง A2 ครับ อันนี้จะเป็นขา write นะครับ แล้วก็เป็นออก Y0 ไปที่ 374 ของ LED ครับ ส่วน Y1 จะเข้า 374 ของ 7 segment ครับ พอเข้ามามันเข้าขา clock นะครับ เสร็จแล้วก็ต่อ D0 ถึง D7 ครับ ออกเป็น Q0 ถึง Q7 ครับ ออกไปที่ LED 8 ตัวครับ ส่วน 7 segment ก็เป็น D0 ถึง D7 ออก Q0 ถึง Q7 ครับ ต่อเข้ากับ 7 segment ครับ ต่อมามาดู 138 decoder ของคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะเข้าขา A3 A4 A5 ครับแต่ตัวนี้จะเป็นขา write แล้วนะครับ ต่อเข้า write เสร็จแล้วก็จะออกไปที่ Y0 ครับ ไปเข้าขา OE ของคีย์บอร์ดครับ มันก็จะมี A0 ถึง A7 นะครับ แล้วก็ Y0 ถึง Y7 ออกไปที่คีย์บอร์ด 8 ตัวครับ ขอบคุณครับ